สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 28 มกราคม 2565 นะครับ มาดูข่าวลือกันหน่อยครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับจอร์จินโญ่แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับแฟรงกี้เดยองที่สื่ออิตาลีเล่นข่าวทำนองว่าเชลซีอาจจะเอาทางแฟรงกี้เดยองเนี่ยมาแทนจอร์จินโญ่ก็ได้นะครับ แล้วก็มีข่าวดีครับก็คือริสเจมส์เตรียมกลับมาลงสนามให้กับเชลซีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รอฟังรายละเอียดกันแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนนะครับ เริ่มจาก Singha world of Football นะครับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซีมีแฟนเพจด้วยนะครับ ไปกดไลค์กันได้มีคอนเทนต์ทั้งบอลไทยบอลนอกเลยนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับสำหรับสิงห์ world of Football ขอบคุณยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บด้วยครับ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าช่วยได้ คลายกล้ามเนื้อช่วยได้นะครับ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย ไปจัดกันได้เลยนะครับ อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า 2 ปีแล้วนะครับสำหรับทางกระเบนเหน็บ แล้วก็สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง รวมไปถึง JIB นะครับ ก็ร้านขายอุปกรณ์ IT ชื่อดังนะครับ สั่งครบ 3,000 บาทในกรุงเทพปริมณฑล มีส่งด่วนภายใน 3 ชั่วโมงด้วยนะครับช็อปสะดวกปลอดภัยที่ www.jib.co.th การันตีคุณภาพแน่นอนนะครับ โอเค มาดูข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่ริสเจมส์ก่อนเลยครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ ข่าวนี้รายงานจากไซมอนจอห์นสันด้วยครับ tier 1นะครับของเชลซีเขาบอกแบบนี้ครับ บอกว่าริสเจมส์เตรียมกลับมาลงสนามให้ทีมชุดใหญ่อีกครั้ง แล้วก็น่าจะทันลงแข่งขันศึกชิงแชมป์สโมสรโลกในเดือนหน้าด้วยนะครับ เจมส์ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับ เพราะว่าเจ็บหนักที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง หรือว่าแฮมสตริงแล้วก็เป็นการเจ็บระดับหนักด้วยทำให้พลาดไปถึง 7 นัด สถานการณ์ตอนนี้คือกลับมาซ้อมเดี่ยวได้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ช่วงนี้เป็นทั้งช่วงที่พักเบรกหนีหนาว พักเบรกทีมชาติ ก็หลายคนของเชลซีไปพักร้อนกันนะครับริสเจมส์โฟกัสครับอยากกลับมาลงสนามให้เร็ว เจ้าตัวไม่ไปพักร้อนไม่ไปเที่ยวที่ไหนนะครับ เลือกที่จะฟื้นฟูร่างกายต่อเนื่องที่สนามซ้อมคอปแฮม สื่อบอกว่าน่าจะกลับมาซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ในอีกไม่ช้านะครับ มันเป็น step นะ ต้องซ้อมเดี่ยวก่อนนะครับ พอซ้อมเดี่ยวปุ๊บนะก็ขยับเข้ามาเป็นซ้อมกลุ่ม พอซ้อมกลุ่มได้คราวนี้ก็คือเลือกว่าจะลงสนามได้หรือเปล่า คาดว่าเกม FA Cup ที่เจอกับพลีมัธวันที่ 5 กุมภาพันธ์อาจจะยังเร็วเกินไปนะครับอาจจะยังไม่พร้อมลงเล่นแต่เจ้าตัวน่าจะทันลงแข่งศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับซึ่งจะเริ่มวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ นอกจากนี้ครับไม่น่ามีปัญหาสำหรับการเล่น UEFA Champions League เจอกับลิวในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วก็ 5 วันหลังจากนั้นชิงชนะเลิศฟุตบอลลีกคัพเจอกับลิเวอร์พูลก็น่าจะลงเล่นได้เรียกว่ากลับมาทันในช่วงเวลาสำคัญช่วงที่ต้องลุ้น 2 ถ้วยนะทั้งสโมสรโลกนะครับแล้วก็ทั้งฟุตบอลลีกคัพด้วยซึ่งเกมที่เจอกับลิวใน UCL แล้วก็เกมเจอกับลิเวอร์พูลในลีกคัพถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นผมอาจจะได้ไปดูในสนามนะครับอาจจะได้ไปสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วก็เวมบลีย์ด้วยนะครับใครสนใจอยากไปด้วยกันก็ inbox มาคุยกันที่ Facebook Fanpage ของ Peter Boat ได้เลยนะครับรับจำนวนเพิ่มจำกัดนะครับอีกเล็กน้อยนะครับไซมอนจอห์นสันนะครับวิเคราะห์ด้วยว่าการกลับมาของริสเจมส์ น่าจะช่วยเชลซีได้แน่ครับเพราะว่าในเชลซีตอนนี้มีแค่ 4 คนที่ยิงได้มากกว่าริสเจมส์ทั้งที่เจมส์เป็นกองหลังนะครับแล้วก็ถ้าเกิดนับการเป็นกองหลังจอมสร้างโอกาสนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเทียบกับกองหลังด้วยกันนะมีแค่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่มีสถิติสร้างโอกาสต่อเกมได้มากกว่าริสเจมส์เรียกว่าถ้าในแง่ของการสร้างโอกาสเนี่ยริสเจมส์เป็นเบอร์ 2 ของพรีเมียร์ลีกตอนนี้เลยนะครับของตำแหน่งกองหลังนะเป็นฟูลแบ็กตัวท็อปคนหนึ่งแล้วครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับที่ริสเจมส์จะกลับมาแล้วก็เชื่อว่าเกมรุกตรงตำแหน่งวิงแบ็กขวาเชลซีน่าจะดีขึ้นถ้าคิดจะเล่นกลับไปเล่นหลัง3นะวิงแบ็กขวามันก็จะเสถียรขึ้นหรือถ้าจะเล่นเป็นแบ็กโฟร์ผมว่าริสเจมส์ก็เล่นฟูลแบ็กได้ผมว่าเล่นได้แล้วก็กราบซ้ายเราจะมีตัวเลือกเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับก็คือนอกเหนือจากมาลองซากับมาโกส อลอนโซแล้วอะถ้าเป็นฟูลแบ็ก เซซ่าอาสปิดิกวยตาพอเล่นได้เพราะแกเคยเล่นได้ดีมากๆในยุคของโชเซ่มูรินโญ่ถ้าเป็นวิงแบ็กกัปตันเดฟอาจจะไม่เหมาะถ้าไปยืนกราบซ้ายแต่ถ้าฟูลแบ็กน่าจะเล่นได้นะครับยังเชื่อในกัปตันเดฟอยู่นะครับ ทีนี้ครับพอเราทราบว่ามีข่าวดีเรื่องที่ริสเจมส์กำลังจะกลับมานะก็มีคนไปถามแมตต์ลอเยอะนะครับว่า สุดท้ายตลาดเดือนมกราคมนี้เชลซีจะซื้อแบ็คเพิ่มเติมหรือเปล่าแบ็คฝั่งไหนก็ได้อะแบ็คซ้ายก็ได้แบ็คขวาก็ได้จะซื้อหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เจมส์เคยเจ็บแล้วก็เบนชิเวลพักทั้งซีซั่น แมตต์ลออัปเดตให้ฟังสั้นๆนะครับบอกว่าการเจรจาต่างๆของเชลซีก็ยังดำเนินต่อไปนะประตูยังคงเปิดกว้างอยู่ยังพอมีความเป็นไปได้แต่ถ้าให้วิเคราะห์ในมุมของแมตต์ลอเชื่อว่า จะไม่แปลกใจถ้าเชลซีจะไม่เซ็นสัญญากับตำแหน่งวิงแบ็กหรือฟูลแบ็กก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลง สาเหตุก็คือริสเจมส์กำลังจะกลับมาหลังเบรกหนีหนาว ซึ่งตัวของโทมัสทูเคิลเชื่อว่าเจมส์สามารถปรับตัวให้เล่นได้หลากหลายได้นะครับอาจจะสื่อว่าช่วงก่อนเจ็บบางนัด เคยโดนจับไปยืนเป็นวิงแบ็กซ้ายก็เล่นมาแล้วนะครับบางทียืนวิงแบ็กขวาอยู่ระหว่างเกมปรับแท็กติกไปยืนฝั่งซ้ายก็มีนะครับอันนี้คือสิ่งที่แมตต์ลอบอกนะครับก็ เอาจริงๆก็น่าเสียดายนะครับอยากให้เซ็นมาสักคนหนึ่งเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะกลับซ้ายกลับขวาผมไม่ค่อยซีเรียสอ่ะเพราะเจมส์กลับมาก็ตัวเลือกก็จะมีขึ้นทันทีผมอยากให้ได้กลับซ้ายธรรมชาติสักคนหนึ่งแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็เคารพการตัดสินใจของสโมสรแล้วก็โทมัสทูเคิลนะครับก็เสียดายลูก้าดีนเหมือนกันแต่ก็ค่าเหนื่อยแพงค่าตัวแพงนะครับบวกกับการที่เชลซีมีปัญหาเรื่อง financial fair play เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราทำตามกฎถูกต้องนะครับแล้วก็ ใช้เงินไปเยอะในช่วง2ซัมเมอร์หลังสุดนะครับก็ใช้เงินไปโห300กว่าล้านนะครับมีปัญหาเหมือนกันเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นเชลซีอาจจะต้องเก็บงบไว้รอทุ่มเอาคนที่แบบอยากได้ เป็นงานใหญ่แบบจริงๆจังๆในช่วงซัมเมอร์นะครับเชลซีอาจจะรอแบบนั้นมากกว่านะครับ จากเรื่องของฟูลแบ็กครับมาดูกันที่เรื่องของกองกลางกันหน่อยดีกว่านะครับต้องกรองนะครับต้องกรองแต่ว่าโอ้ประเด็นนี้สื่อต้นฉบับอย่าง Gazzetta dello Sport โอ้โหเขียนมาแบบละเอียดแบบยาวมากครับ ผมไปอ่านในเว็บไซต์ต้นฉบับมายาวมาก นะครับยาวมากนะครับถ้าถามว่า Gazzetta dello Sport เป็นยังไงผมว่าประมาณ tier 2 tier 3ของอิตาลีนะครับถ้าเทียบกับอังกฤษผมว่าก็ประมาณ Daily Mail นะครับยังไม่ได้ถึงกับแม่นมากแต่ก็ไม่ได้แบบ โคตรอภิมหาเต้าแบบ The Sun ของอังกฤษแบบเกาโชแมคคาโต ของอิตาลีอ่ะครับพอฟังไปก่อนนะครับมาลองฟังรายละเอียดเกี่ยวกับข่าวนี้กันแต่ย้ำนะว่าต้องกรองแล้วผมช่วยวิเคราะห์ช่วยกรองให้นะครับ ข่าวนี้หลักๆเนี่ยจะเน้นไปที่จอร์จินโญ่ครับกาเซต้าเดโลสปอร์ตบอกว่ายูเวนตุสกำลังจับตาสถานการณ์ของจอร์จินโญ่อยู่แล้วก็อาจจะพิจารณาขอซื้อตัวในซัมเมอร์นี้เนื่องจากยูเวนตุสต้องการมิดฟิลด์คนใหม่ในซัมเมอร์ไม่ใช่เดือนมกรานะต้องการช่วงซัมเมอร์ อันที่จริงยูเวนตุสชื่นชอบแฟรงกี้เดยองของบาร์เซโลนาครับแต่ค่าตัวแพงมาก75ล้านยูโรทำให้กำลังมองไปที่จอร์จินโญ่ครับซึ่งอันที่จริงยูเวนตุสเคยสนใจตั้งแต่2ปีก่อนละตอนนี้โค้ชยังเป็นมาริซิโอซารีแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยดีลไม่เกิดขึ้นด้วยหลายปัจจัยเช่นค่าตัวแพงสัญญากับเชลซีตอนนั้นก็ยังเหลือหลายปีนักเตะก็ไม่อยากย้ายอยากพิสูจน์ตัวเองทำให้ วืดไปในที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามกาเซต้าบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไป ด้วยการที่สัญญาของจอร์จินโญ่เหลือถึงปี 2023 ทำให้ยูเวนตุสมองว่าถ้าจะซื้อไม่น่าจะแพงครับเพราะว่าซัมเมอร์นี้ 22 ก็จะเหลือสัญญาแค่ 1 ปี นะครับเหลือสัญญาแค่ 1 ปี แถมตอนนี้นักเตะอายุ 30 ปีแล้วนะครับอาจมีความคิดกลับมาเล่นที่เกาโชเซเรียอาก็ได้ คือถ้าเกิดถามจอร์จินโญ่ตอนอายุ 28 เมื่อ 2 ปีที่แล้ว จอร์จินโญ่ยังไม่ได้คิดจะกลับไป อยากพิสูจน์ตัวเองเพราะว่าตอนนั้นโดนสบประมาทเยอะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จกับเชลซีแล้วครับ ได้แข้งแห่งปียูฟ่าพิสูจน์ตัวเองมาทุกอย่าง ด้วยวัย 30 ปีอาจจะมีความคิดอยากกลับอิตาลีก็ได้ ซึ่งเหมือนที่บอกไปช่วงซัมเมอร์ยูเวนตุสอยากปล่อยมิดฟิลด์เยอะครับ ทั้งแอรอนแรมซี่ เบนตันกู อาตูเมโลเนี่ยอาจจะพอมีสล็อตในการไล่ล่ามิดฟิลด์คนใหม่ ช่วงซัมเมอร์ทำให้ยูเวนตุสดูจะจริงจังกับจอร์จินโญ่นะครับ อันนี้คือรายงานของสื่อแล้วก็แม็กซ์อเลกรีอยากได้เป็นการส่วนตัวด้วยนะครับ สรุปก็คือซัมเมอร์นี้อายุ 30 นักเตะอาจจะอยากย้าย สัญญาเหลือ 1 ปี ที่ผ่านมามีข่าวว่าเชลซีอยากต่อสัญญามาตลอดแต่ทุกอย่างมันก็ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรเพิ่มเติม และถ้าเกิดเหลือสัญญาแค่ 1 ปี ถ้าเชลซีไม่ชิงขายซะก่อน มีโอกาสเสียฟรีได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นกับซัมเมอร์เนี่ยกาเซต้าเขาก็บอกว่ามีความเป็นไปได้นะครับ ทีนี้ครับ เขาเชื่อมโยงมาถึงแฟรงกี้เดยองกับเชลซีด้วยครับ ในข่าวเนี่ยของกาเซต้าเดโลสปอร์ตนะต้องไปอ่านฉบับเต็มนะกาเซต้าบอกว่าเดยองที่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งเนี่ย ถ้ายูเวนตุสไม่ได้ก็มีหลายทีมพร้อมเสียบครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีอยากได้ บาเยิร์นมิวนิกก็อยากได้ ซึ่ง ข่าวเนี่ยเขียนในมุมว่ายูเว่จริงๆอยากได้เดยองมาก แต่รู้ครับว่าค่าตัว 75 ล้านยูโรอ่ะมันเอื้อมไม่ถึงนะครับแพงมากเอื้อมไม่ถึงแล้วก็ เหมือนกับถ้ายูเวนตุสจะ เปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นจอร์จินโญ่จริงๆเนี่ยเหมือนยูเวนตุสก็เชียร์ด้วยว่า ถ้าจะอยากได้จอร์จินโญ่เชลซีอาจจะต้องไปซื้อมิดฟิลด์คนใหม่มาเสียก่อน ซึ่งเหมือนกับยูเวนตุสเชียร์ให้เชลซีไปเอาแฟรงกี้เดยองของบาร์เซโลนาด้วย เพราะถ้าเกิดเชลซีได้เดยองมาก็น่าจะพร้อมปล่อยจอร์จินโญ่ได้ง่ายขึ้นและในราคาที่ถูกลง ตัวข่าวเขียนในมุมประมาณนี้เหมือนกับเชลซีสนใจนะแฟรงกี้เดยองนะครับอยากได้มาเอามาแทนตำแหน่งของจอร์จินโญ่ที่อายุ 30 สัญญาเหลือแค่ 1 ปี และถ้าเกิดออกมาในมุมนั้นยูเวนตุสก็จะยื่นข้อเสนอขอซื้อจอร์จินโญ่ไปร่วมทีมนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข่าวนี้ ถ้าถามผม ผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง 2 มุม มุมแรกคือในเหตุผลเชิงฟุตบอล มุมที่ 2 คือในเหตุผลของความน่าเชื่อถือของสื่อ เอามุมเหตุผลเชิงฟุตบอลก่อนละกันนะครับแฟรงกี้เดยองถามว่าเก่งไหมเก่งมากครับอายุยังไม่เยอะนะครับแล้วก็ผมว่าในอนาคตมีโอกาสสูงมากที่ จะพัฒนาฝีเท้าเป็นระดับ World Class ได้ในอนาคตนะผมว่าเดยองนี่ก็คือ tier เดียวกับมาไตส์เดลิกอ่ะก็คือแบบแววดีมากแต่อายุยังไม่เยอะไงถ้าเล่นได้ดีต่อเนื่องแบบนี้ในอนาคตสัก 2 3 4 ปีข้างหน้ามันมีโอกาสเป็น World Class ได้ตอนนี้ยังแต่ในอนาคตมีโอกาสเป็นได้สูงนะครับเพียงแต่ถ้าถามว่าเชลซีขาดมิดฟิลด์สไตล์แฟรงกี้เดยองหรือเปล่า ผมว่าเชลซีไม่ได้ขาด นะครับเพราะว่าสไตล์ของเดยองคืออะไร คล่อง นะครับมีความคล่องตัวแย่งบอลยากนะเลี้ยงบอลติดเท้าแกะ pressing เก่งแล้วก็ออกบอลพอใช้ได้นะครับเป็นมิดฟิลด์เบอร์6กึ่งเบอร์8เล่นได้2ตำแหน่งเลยเป็นตัวคุมจังหวะก็ได้เป็นตัว holding ก็ได้ซึ่งพอพูดถึงการที่ว่าเลี้ยงเก่งแกะ pressing ดีออกบอลใช้ได้เชลซีมีมาเตโอโควาซิชอยู่ตอนนี้ครับ ซึ่งโควาซิชก็เล่นดีในแบบที่ผมว่าก็พูดได้เต็มปากว่าถ้าเกิดฟิตเต็มร้อยนี่ก็ตัวจริงของเชลซีตอนนี้เหมือนกัน ผมเลยมองว่าถ้ามีโควาซิชอยู่และสัญญาโควาซิชก็ยังเหลือเชลซีไม่น่าจะไปทุ่ม75ล้านยูโร เพื่อเอาคนมาแข่งกับโควาซิช นะครับเพราะโควาซิชตอนนี้ก็เล่นได้ดีมากจริงๆเหมือนที่ผมบอกไปแล้วก็ถ้าวัดถึงอนาคตเดยองมีโอกาสเก่งกว่าโควาซิชได้นะแต่เอาฟอร์มปัจจุบันเนี่ยโควาซิชไม่ได้เป็นรองแฟรงกี้เดยองเอาฟอร์มปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเชลซีไม่ได้ต้องการมิดฟิลด์สไตล์แกะ pressing แล้วก็ออกบอลได้ นะครับไอ้ตำแหน่งมิดฟิลด์ที่เชลซีต้องการคือแบบไหนคือแบบดิคคันไรซ์ครับ เชลซีต้องการแบบนั้นต้องการที่แบบคนมาแบ่งเบาภาระเอ็นโกโลกองเต้เพราะกองเต้ด้วยอายุที่มากขึ้นด้วยสไตล์การเล่นที่วิ่งเยอะเจ็บบ่อยผมว่าเชลซีควรถ้าจะทุ่มเงินระดับเนี้ย75ล้านยูโรเนี่ยเอาดิคคันไรซ์ดีกว่าไม่ใช่ว่าเดยองไม่เก่งผมว่าจริงๆเกรดไม่ได้หนีกันเลยนะเดยองกับดิคคันไรซ์คืออนาคตมีโอกาสเป็น world class ได้ปัจจุบันแววดีมากๆแต่เชลซีต้องการสไตล์แบบดิคคันไรซ์มากกว่าเอามาตัดเกมได้เล่นเกมรับให้ดีแล้วดิคคันไรซ์ก็ออกบอลดีเหมือนกันการแกะเกม pressing ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมมองว่าเชลซีควรไปเอาดิคคันไรซ์มากกว่าแล้วก็ได้เรื่องของโควต้า homegrown ความเป็นนักเตะอังกฤษด้วยนะครับช่วยเรื่องโควต้านี้ได้อาจจะสมมติถ้าเชลซีเสียคริสเซนเซนไปเสียโควต้า homegrown ไปมันก็ควรจะมีคนที่ได้โควต้า homegrown เข้ามาแทนที่ผมเลยรู้สึกว่าเชลซีเหมาะกับดีแคนไรซ์มากกว่าถ้าจะซื้อมิดฟิลด์สักคนหนึ่ง นะครับอันนี้คือในเหตุผลเชิงฟุตบอลย้ำนะไม่ใช่เดยองไม่เก่งแต่แค่เชลซี น่าจะอยากได้สไตล์แบบไรซ์มากกว่าเดยอง นะครับ ซึ่งอันนี้คือในเหตุผลเชิงฟุตบอลส่วนในเหตุผลของความน่าเชื่อถือของสื่อผมว่าต้องกรองหนักแหละครับข่าวนี้คือเรื่องของจอร์จินโญ่อ่ะผมว่ามีโอกาสเกิดขึ้นจริง เพราะว่ายูเวนตุสแล้วก็ทีมในเกาโชเซเรียอามีข่าวกับจอร์จินโญ่มานานถ้าต่อสัญญาได้ก็อยู่เชลซีต่อแต่ถ้าเกิดต่อสัญญาไม่ได้เชลซีก็มีโอกาสปล่อยจริงๆนะครับแต่กรณีของเดยองเนี่ยผมว่า กรองหนักๆเพราะอะไรเพราะว่ายังไม่เคยเห็น tier หนึ่ง ฝั่งเชลซีเล่นข่าวเชลซีกับแฟรงกี้เดยองเลยครับมีแค่ผมเห็นสื่อสเปนเล่นเอลนาซิอองนาวซึ่งเอลนาซิอองนาวนี่แม่งก็คือเดอะซันดีๆนี่เอง นะครับแล้วก็กาเซต้าเดโลสปอร์ตก็เป็นสื่ออิตาลีนะครับสื่ออิตาลีรายงานข่าวของสโมสรจากอังกฤษ แค่นี้ก็ต้องกรองนะครับหลักการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของสื่อง่ายๆคือ ดูสายพันธุ์ นะครับดูสายพันธุ์นะครับสื่ออิตาลีแต่รายงานเรื่องของทีมจากอังกฤษเป็นตุเป็นตะยังไงก็ต้องกรองอยู่แล้วผมเลยมองว่า เชื่อฝั่งอังกฤษดีกว่าแล้วฝั่งอังกฤษระบุชัดเจนนะครับว่าเป้าหมายมิดฟิลด์ของเชลซีมีแค่ 2 คน คือดีแคนไรส์หรือไม่ก็ออริยองชูอาเมนีของ RS Monaco ดังนั้นต้องกรองนะครับแล้วก็ผมเห็นคนถามผมเกี่ยวกับเดยองมาเป็นเดือนแล้วตั้งแต่ตอนเอลนาซิอองนาวรายงานอ่ะผมถือโอกาสเอามาช่วยวิเคราะห์เอามากรองให้ฟังกันจะได้เข้าใจตรงกันนะครับส่วนเรื่องที่เมื่อวานมีคนถามเข้ามาเกี่ยวกับเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์100 ล้านไม่จริงนะครับไม่ใช่ข่าวจริงนะครับก็เชลซีไม่มีข่าวกับฮาแลนด์นะครับตอนนี้ผมสามารถยืนยันได้นะตอนนี้นะครับ มาดูกันที่อัสปิลิกวยต้ากันดีกว่านะครับทางนิซ่าคินเซล่าของ go.com ครับ tier 1อ่ะอันนี้ tier 1นะครับของเชลซี บอกว่า ทางบาร์เซโลนามั่นใจมากเลยครับว่าจะได้ตัวกัปตันเดฟไปนะครับมีโอกาสที่เดฟจะอำลาทีมสูง เหตุผลให้ตรงกับสายบาร์ซ่าเมื่อ 2 วันก่อนเลยครับคือบาร์ซ่าดึงดูดกว่าด้วยการให้สัญญา 2 ปีมีออปชั่นเชลซีให้แค่ปีเดียวแล้วมีออปชั่น1+1กับ2+1อ่ะ แล้วตัวนักเตะเหมือนแบบใจอ่ะเหมือนกับคือยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนานะแต่แบบ แอบมีความคิดเหมือนกันแล้วก็ทางบาร์ซ่ามั่นใจมากๆเลยซึ่งถ้าเกิดบาร์ซ่าได้กัปตันเดฟไปก็จะจบตำนาน10 ปีกับเชลซีผมพูดไปแล้วครับว่าไม่ว่าเดฟจะเลือกแบบไหนพร้อม support การตัดสินใจของกัปตันเดฟครับเพราะว่าเขาเป็นตำนานของสโมสรและเป็นตำนาน tier ต้นๆด้วยครับไม่ใช่ตำนานแบบ tier กลางๆอันนี้คือ tier ต้นๆเลยนะครับสำหรับกัปตันเดฟก็เคารพการตัดสินใจถ้าอยู่ต่อดีใจถ้าย้ายเข้าใจไม่ว่ากันนะครับ นิซ่ากินเซล่ายังรายงานเรื่องดาวรุ่งด้วยครับทิโนอันโจรินครับเนื้อหอมครับเซาท์แฮมป์ตันอยากได้ครับคืออันโจรินเคยปล่อยยืมตัวไปอยู่กับโลโคโมทีฟมอสโกใช่ไหมครับแต่ว่าโชคร้ายบาดเจ็บหนักนะครับต้องกลับมารักษาตัวที่เชลซีแล้วก็ ด้วยการที่ราฟรังนิกเนี่ยเคยเป็นผู้บริหารของมอสโกเขาย้ายมาอยู่แมนยูแล้วทำให้นักเตะก็มองว่ามันโปรเจกต์ไม่น่าสนใจเชลซีก็มองว่าโลโคโมทีฟมอสโก ไม่ใช่โปรเจกต์ที่น่าสนใจกับนักเตะแล้ว นะครับก็เลยไม่น่าจะขายไม่น่าจะปล่อยให้กับทางโลโคโมทีฟมอสโกแล้วนะครับแม้พวกเขาจะมีออปชั่นซื้อได้ในราคา 17 ล้านปอนด์ก็ตามแล้วก็ตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันอยากได้ตัวทิโนอันโจรินมากๆนะครับจะลองคุยกับเชลซีดูถ้าไม่ได้อาจจะลองตอนซัมเมอร์แต่แผนเชลซีคืออยากปล่อยยืมตัวให้ทีมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันชอบนักเตะเชลซีครับอยากได้ตัว ทางอาร์มันโดโบรยาด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะสามารถ เซ็นสัญญาได้หรือเปล่านะครับก็เชลซีไม่ได้อยากปล่อยแต่เหมือนกับใจนักเตะก็อยากลงสนามแบบต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ มาดูเอเวอร์ตันกันบ้างดีกว่าครับเอเวอร์ตันอยากได้ตัวรูเบนลอฟตัชชีครับเป็นรายงานจาก Daily Mail นะครับ Daily Mail บอกว่า เอเวอร์ตันต้องการกองกลางคนใหม่ครับเพราะว่าฟาเบนเดฟกับอับดุลไลดูกูเร่เนี่ยบาดเจ็บหนักทำให้ต้องหาคนไปแทนที่เลยอยากจะขอยืมตัวรูเบนลอฟตัชชีของเชลซีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเชลซีจะปล่อยหรือเปล่าแต่ดูแล้ว พวกสื่อดังๆเคยบอกว่าแดนกลางของเชลซีชีคไม่น่าจะปล่อยนะ ถ้าจะปล่อยอาจจะเป็นรอสบาร์คลีย์มากกว่า แล้วก็นอกเหนือจากเอเวอร์ตันแล้วยูเวนตุสก็สนด้วยครับ แต่ยูเวนตุสจะสนช่วงซัมเมอร์ไง คือเป็นยูเวนตุสสนทั้งจอร์จินโญ่สนทั้งชีคเลยยูเว่ไม่ได้สนเดือนนี้ เพราะว่าเขายังเคลียร์กองกลางไม่ได้ แต่ซัมเมอร์พอมีความเป็นไปได้กับโรเบนลอฟตัสชีคนะครับ ปิดท้ายครับเอเวอร์ตันมีโอกาสได้ตัวแฟรงค์แลมพาร์ดไปคุมทีมครับ เป็นรายงานจากเดลี่เมลนั่นแหละเดลี่เมลบอกว่า เอเวอร์ตันสนใจหลักๆ 3 คนนะ มีวิกตอร์เปเรรานะครับ แต่ว่าโดนกระแสแฟนต่อต้านหนักเลยครับ มีการไปพ่นสเปรย์ว่าเปเรรา out แลมพาร์ด in นะครับ แล้วก็มีดันแคนเฟอร์กูสันนะครับบิ๊กดังผู้ช่วยโค้ชนะครับ รวมไปถึงแฟรงค์แลมพาร์ดด้วย สื่อเน้นว่าสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะคุยกับแลมพาร์ดแบบจริงจังจะสัมภาษณ์ ถ้าแลมพาร์ดตอบดี เสนอไอเดียดี มีโปรเจกต์ที่แจ๋ว ก็มีโอกาสได้คุมเอเวอร์ตันเหมือนกัน วัดจากการสัมภาษณ์ถ้าพูดดีแลมพาร์ดมีโอกาสเป็นตัวเต็งคุมเอเวอร์ตันได้ เดี๋ยวรอดูกันต่อไป แต่คุยจริงๆแน่นอนครับ ได้คุมไม่ได้คุมไม่รู้ละแต่คุยแน่นอนนะครับ นี่คือข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากกันวันนี้ ก่อนจะไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งนะครับ ทั้ง Singha world of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของเชลซีนะครับ ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บ แล้วก็สมุนไพรธรรมชาติ ยาธาตุจอมทอง รวมไปถึง JIB ด้วยครับที่ jib.co.th นะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย